ทุย ให้กูมาแค่ห้าบาทเนี่ยนะ แต่งตัวซะดิบดีถ้าไม่มีปัญญาให้เนี่ยก็ไม่ต้องให้สิวะ มึงให้กูมาห้าบาทเนี่ยกูจะไปทำอะไรได้วะ ทุยทำไมมึงกระจอกแบบนี้เนี่ย เฮ้ย
อยากได้ก็ไปหาเอาเองสิวะ ไม่ใช่มาขอคนอื่นแบบนี้ คนอื่นไม่ใช่พ่อแม่ญาติพี่น้องแกซะหน่อย เนี่ย ฉันจะบอกอะไรให้แกนะ ถึงแม้ว่าแกจะไปขอญาติพี่น้องแกนะเขาก็ไม่ให้แกสักบาทหรอก ฉันให้แกห้าบาทเนี่ยก็บุญโขแค่ไหนแล้ว ไม่เอาใช่ไหม เอาเอาขึ้นมา
ขอขอให้แกค้าขายไม่ขึ้นขอให้แกไม่ถูกหวย ขอให้มึงไม่เจริญขอให้มึงล่มจมมึงทำกับกูแบบนี้นะ อย่าให้กูเจอนะกู กระทืบมึงแน่เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมึง เฮ้ย เฮ้ย โถ่
จิ๊บ ผู้ชายที่นั่งขอทานตรงนั้นเนี่ยเขาคือสามีเก่าของฉันเอง แกเห็นนิสัยของเขาแล้วใช่ไหม ทีนี้แกก็น่าจะรู้แล้วนะ ว่าทำไมฉันถึงต้องเลิกกับเขา
อืม เห็นแล้วแหละ แล้วทำไมเขาถึงตกอับ ถึงกลับมาเป็นขอทานแบบนี้ล่ะ
ก็เพราะนิสัยของเขายังไงล่ะ
เมื่อสามปีที่แล้ว หลังจากที่ฉันกับพี่ตั้งแต่งงานกันแล้ว เราก็ได้เปิดร้านขายผักร้านเล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง
ผักจ้าผักสดๆจ้า
พ่อค้าครับ ผมเอาผักมัดหนึ่ง
สิบบาทครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
เออพ่อค้าครับ ผมขอถุงใบหนึ่งครับ
เออคุณครับ คุณซื้อผักแค่มัดเดียวเองนะครับยังจะเอาถุงอีกเหรอครับ ผมมัดยางให้เนี่ยก็ดีแล้วนะแต่ว่าถ้าคุณจะเอาถุงเนี่ยคุณต้องเพิ่มอีกสองบาทนะครับ
เนี่ย คุณพูดแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงเนี่ย กับไอ้แค่ถุงใบเดียวเนี่ยนะจะคิดเงินกับลูกค้าด้วย
แล้วจะทำไมผมก็พูดของผมแบบนี้แหละแล้วคุณจะทำไม
พี่ตั้ง ทำไมพี่ไปพูดกับลูกค้าแบบนี้เนี่ย ถอยไปอยู่ข้างหลังเลยนะ ไป เออ <laughs> ลูกค้าคะ นี่ถุงค่ะ
ผมไม่เอาแล้ว โมโหเว้ย เอาผักของคุณอ่ะเอาคืนไปแล้วเอาเงินผมคืนมาด้วย
เออคืนก็คืนสิวะ อ่ะเงินมึงเอาคืนไปแล้วก็รีบไสหัวไปเลยนะลูกค้าคนเดียวเนี่ยกูไม่ง้อหรอกเว้ยเออ
โถ่เว้ย ขายของอะไรวะเนี่ย แม้แต่ถุงจะเอาเงินอีกเหรอ
ไปเลยนะอย่าให้เห็นหน้าอีกล่ะ ลูกค้าแบบนี้อย่าให้กูเจออีกนะ
นิสัยของเขาเป็นแบบนี้เรื่อยๆไม่เคยเปลี่ยน จนลูกค้าของร้านหายไปหมด ในที่สุดร้านแรกของเราก็ได้ปิดตัวลง แล้วเราก็ได้หันไปเปิดร้านขายไอติม
ไอติมครับไอติมเย็นๆครับผม ไอติมจ้า
พี่คะ เอา white rose macchiato หนึ่งค่ะ
อ๋อได้เลยครับสักครู่นะครับ แปดสิบบาทครับผม
นี่ค่ะ
สักครู่นะครับ ทอนยี่สิบบาทครับ
ทำไมมันแพงจังวะ ครั้งที่แล้วซื้อแค่ยี่สิบบาทเอง พี่ตั้ง พี่ขายไอติมเกินราคาให้ลูกค้าอีกแล้วนะ
นี่อิงฟ้าถ้าเราขายราคาถูกเนี่ยมันก็ต้องได้กำไรนิดเดียวสิหักนู่นหักนี่มันจะเหลือสักกี่บาทกันเชียวแล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่เราจะรวยล่ะ
แต่ว่าพี่ตั้ง เราขายไอติมแพงขนาดนี้เนี่ย ลูกค้าก็ไปซื้อร้านอื่นกันหมดนะสิ
ฟ้าลูกค้ามันจะไปจำได้ที่ไหนล่ะ ถ้าเธอไม่รู้อะไรเนี่ยเธอก็อยู่เฉยๆดีกว่านะ สวัสดีครับเอาอะไรดีครับ อ๋ออันนี้นะครับได้ได้ครับสักครู่นะครับอันนี้ไหมอันนี้อร่อยนะอันนี้แนะนำอันนี้เลยนะครับ
เพราะนิสัยโลภมากของเขาจึงทำให้กิจการร้านที่สองของเราขาดทุนและปิดตัวลงในที่สุด แล้วเราสองคนก็ได้พากันออกไปทำงานในเมือง จนมีอยู่วันหนึ่ง เขาโดนเจ้านายไล่ออกเพราะโกงเงินเจ้านาย จนเราสองคนได้ทะเลาะกันหนักมาก และด้วยความที่ฉันทนนิสัยเขาไม่ได้ เราก็เลยต่างคนต่างแยกย้ายและหย่ากันในที่สุด
<coughs>
ได้ ฉันจะไม่ทนพี่อีกต่อไปละ เราหย่ากันเถอะ
เออไปไหนก็ไปเลยนะฉันอยู่คนเดียวได้เว้ย
ดูสิ ขนาดชีวิตของเขาตกอับถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เขายังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองอีก
ช่างเถอะอิงฟ้า คนเราอะนะ ถ้าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาคงเปลี่ยนตอนอยู่กับแกแล้วแหละ แต่นี่เขาไม่ยอมเปลี่ยน อีกสิบปีสิบชาติ ยังไงก็เหมือนเดิมอะ
อืม ไป งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก ขอแค่ฮึดสู้กับตัวเองอีกสักตั้ง แล้วเราจะรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปซะ